ขณะเดียวกันนะคะอีกหนึ่งบรรยากาศนั่นคือที่สยามสแควร์ค่ะได้มีการรวบรวมบรรยากาศสงกรานต์นะคะเป็นกลิ่นอายอีสานเข้ามาไว้ในใจกลางกรุงเทพมหานครเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมบรรยากาศสงกรานต์นะคะของอีสานติดตามได้จากรายงานของคุณอ่อนอนงตุ้มวิจิตรค่ะ
การเล่นน้ำสงกรานต์ของประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในแต่ละสถานที่มีความสนุกสนานที่แตกต่างกันออกไป แล้วแต่ประเพณีและวัฒนธรรมของแต่ละภาคของประเทศไทย สำหรับในกรุงเทพมหานครสถานที่ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก คงหนีไม่พ้นถนนข้าวสาร สีลม เซ็นทรัลเวิลด์และสยามสแควร์ที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่เมื่อถึงเทศกาลสงกรานต์จะต้องเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทยกันเป็นจำนวนมาก และต้องเป็นสถานที่ที่ได้รับความนิยมดังกล่าวนี้ด้วย สิ่งหนึ่งที่การเล่นสาดน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ไม่มีความแตกต่างกันคือ การสาดน้ำใส่กัน โดยการใช้ถังน้ำ ขันน้ำ และปืนฉีดน้ำ เพื่อสร้างความสนุกสนานให้มากยิ่งขึ้น แต่การเล่นน้ำสงกรานต์ที่บริเวณสยามสแควร์นั้นกลับมีความแตกต่างจากสถานที่อื่นๆ และกำลังเป็นที่น่าสนใจจากนักท่องเที่ยวอยู่ในขณะนี้ เนื่องจากการจัดงานสงกรานต์ของสยามสแควร์นั้น ไม่เพียงแต่จะสนุกสนานด้วยการเดินสาดน้ำกันเท่านั้น แต่ยังมีการจัดงานในรูปแบบของการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม และเป็นเอกลักษณ์ของคนไทย ซึ่งในปีนี้ได้มีการจัดงานสงกรานต์ภายใต้ชื่องาน สืบสานประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2557 สงกรานต์เมษาผ้าขาวม้ารวมไทย อีสานโฮแซวขึ้น โดยการร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ อาทิกระทรวงวัฒนธรรม สยามสแควร์ และหน่วยงานอื่นๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นของไทย และมาถ่ายทอดสู่เยาวชนรุ่นหลัง รวมถึงนักท่องเที่ยวได้ร่วมสืบสานกันอีกด้วย สำหรับปีนี้ได้นำเอาวัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์ของภาคอีสานบุญเดือน 5 บุญส่งน้ำสงกรานต์หรือฮีตเดือน 5 มาใช้เป็นคอนเซปต์ในการจัดงาน ซึ่งมีลักษณะเฉพาะประจำท้องถิ่น คือการให้ความสำคัญกับการส่งน้ำเป็นหลัก มีการส่งน้ำพระพุทธรูป ส่งน้ำพระสงฆ์ และรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ที่นับถือ เพื่อขอให้อยู่เย็นเป็นสุข และเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตนเองและคนในครอบครัว รวมถึงน้ำนั้นยังเป็นการบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ ฝนตกต้องตามฤดูกาล ให้มีข้าวปลาอาหารที่สมบูรณ์ ชาวบ้านเชื่อกันว่าหากไม่มีพิธีรดน้ำและสาดน้ำกันอย่างเต็มที่แล้ว ในปีนั้นฝนจะแล้งทำนาไม่ได้ ดังคำสอนลูกหลานของชาวอีสานให้ปฏิบัติตนในบุญเดือน 5 ดังกล่าวนี้ การจำลองการจัดงานสงกรานต์ที่สยามสแควร์ได้ดึงเอาเอกลักษณ์ความสนุกสนานของอีสานโฮแซวมาจัดขึ้นณใจกลางสยามสแควร์ตลอดระยะเวลา 3 วันของการจัดงาน คือ 13 14 และ 15 เมษายนนี้ ซึ่งได้จัดเป็นบรรยากาศของอีสานที่จะทำให้ผู้ที่เข้าร่วมงานและคนไทยทุกคน รู้สึกสนุกสนานสดชื่นไปกับบรรยากาศของการละเล่น การเดินด้วยกะลามะพร้าว และการแสดงพื้นบ้านอย่างแท้จริง การจักสาน การตีหม้อ การทอเสื่อ การสีข้าว และการนำกะลามะพร้าวมาทำเป็นเครื่องใช้ในครัวเรือน รวมถึงการทำหน้ากากผีตะโขนโดยวัสดุจากธรรมชาติต่างๆด้วย และได้มีการจำลองสงกรานต์ของภาคอีสานและชนเผ่าต่างๆพื้นเมือง รวมทั้งการตกแต่งรูปแบบงานให้ได้กลิ่นอายของอีสานที่นำมาผสมผสานกับสีสันลวดลายของผ้าขาวม้าไทย ซึ่งภายในงานได้มีการนำสินค้าที่ทำมาจากผ้าขาวม้า อาทิ เสื้อกระโปรง กางเกง รองเท้า และของฝากอีกมากมาย มาจำหน่ายภายในงาน ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้ที่มาเล่นน้ำสงกรานต์กันเป็นอย่างมาก การจัดงานได้แบ่งออกเป็น 5 โซนประกอบไปด้วย โซนอีสานสะออน โซนหมู่เฮาเผ่าอีสาน โซนฮิตเดือน 5 โซนอีสานรานบุญ และโซนผีตะโขนโยนน้ำ และได้สร้างบรรยากาศให้ผู้ที่เข้าร่วมงานได้สนุกสนานกันตั้งแต่ประตูทางเข้างาน โดยการเนรมิตซุ้มทางเข้า เป็นซุ้มแคนพ่นน้ำ ซึ่งสร้างความสดชื่นให้ผู้ที่เข้าร่วมงานได้ตลอดทั้งงาน หากสงกรานต์ปีนี้ยังไม่รู้จะไปเล่นน้ำสงกรานต์กันที่ไหน ลองแวะมาม่วนซื่นชื่นใจไปกับฮีตเก่าเดือน 5 มาร่วมสืบสานประเพณีสงกรานต์เมษาผ้าขาวม้ารวมไทย อีสานโฮแซวที่สยามสแควร์กันนะคะ เพราะไม่เพียงแต่จะได้รับความชุ่มฉ่ำจากการสาดน้ำสงกรานต์เท่านั้น แต่ยังเป็นการร่วมสืบสานวัฒนธรรมที่ดีงามของไทยอีกด้วย พฤกษ์นุ่มแจ่มถ่ายภาพ อ่อนอนงตุ้มวิจิตร ทีมข่าว DNN รายงาน